สวัสดีครับผม ตอนนี้ Y P F พร้อม แก๊งปั่นจักรยาน ปั่นเพื่อสุขภาพ วันพฤหัสบดี ที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาปั่นกับนักปั่น ระดับ ตำนานนะครับผม ตำนานนี้เพราะว่า มันยังไม่แหลกครับผมเรือเลยตำนาน สองตายายครับ มุ่งหน้า ตลาดสุวินทวงศ์ ระยะทางก็ประมาณ สามสิบกมได้ ผมแยกซ้ายบางนางเปรี้ยว ปราจีนบุรีนะครับแต่เราไม่ไปครับผม วันนี้เอา แค่ได้เหงื่อนิดหน่อยก่อนนะครับ ก็จะไปยูเทิร์นกลับรถที่ตลาดสุวินทวงศ์ เพื่อปั่นกลับ ของวันนี้ การรอบข้างครับเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า ขากลับครับแวะที่พักริมทาง ชมของสวยๆงามๆจะมีดอกไม้สีเหลืองสวยสดใสครับผม พร้อมด้วยทุ่งนาที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชผลไปหมดแล้ว ครับผม สวยงามครับบรรยากาศรอบข้างใช้ได้เลย ครับผมเราพบกับ นักปั่นน่องเหล็ก ประจำแก๊งเรานะครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ